เยอะเหมือนกันนะครับ เรามาดูนะครับชะอมกำลังแตกยอดนิดๆนะครับ มีสระ ตรงนี้เป็นร่องครับร่องก็พอน้ำมันไหลมาจาก ร่องน้ำก็น้ำก็จะไหลลงไปในสระนี้นะครับนี่นี่ ครับสระนี้ก็ลึกประมาณ สี่เมตรครับตกลงไปก็ขึ้นไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำครับแล้วก็ แล้วก็ กว้าง สิบเมตร ยาวยี่สิบเมตรครับลึกสี่เมตรครับ ก็ตามทฤษฎีก็คือว่า น้ำนี่มันจะระเหยทุกวันนั้นถ้าเราขุด ลึกสี่เมตร อย่างน้อยต้องสี่เมตรเนี่ยน้ำจะเหลือครับทั้งปี น้ำจะขังทั้งปี นั้นปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะทดลองดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ เอาละทีนี้ นี่คือสระนะครับสระโอ้ลึกพอสมควร ครับเราจะให้บริเวณดูบริเวณโดยรอบนะครับ เอ๊ะนะครับอันนี้ สวนยางรอบๆข้างนอกเป็นสวนยางครับ อันนี้ที่เก็บน้ำ นะครับ ตรงทางเข้ามานั่นก็ร่องน้ำนะครับ จะพาไปเดินดูทั้งหมดเลย ไปดูทั้งหมดดูดูทั้งหมดเลย อ่ะ สะพานไม้ครับก็รอฝนมา จะให้ไปเดินดูว่าต้นชะอมนี่ปลูกเยอะไหมนี่แหละครับเยอะพอสมควรนะครับ ไม่น้อยนะครับ เออ โอ้ มีอะไรอยู่ข้างล่าง งู งูมันตกลงไป แล้วมันจะขึ้นได้ไหมน่ะ <laughs> แล้วจะช่วยมันยังไง เออได้บอกน้องสาวช่วยมันหน่อยเอาเชือกมา อย่าว่าแต่งูเลยเราก็ ตกลงไปก็ ขึ้นไม่ได้ สงสัยเมื่อคืนนี้มั้งใช่ไหม คงจะเลื้อยมาเพลินๆเนาะ <laughs> เป็นงูอะไรงูปลาหรือเปล่างูตะแห เป็นงูอะไร มีพิษหรือเปล่า เฮ้ยดูดีๆนะ แล้วบอกน้องเขาด้วยนะ มาเดินดูทางนี้มามาเดินทางนี้มา ให้เดินดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ไง ครับต้นชะอมเนี่ย ถ้ามันโตได้ที่แล้วมันก็จะกลายเป็น รั้วธรรมชาติเลยครับเป็นรั้วที่กินได้ นะครับ เป็นรั้วกินได้ถ้าเรา อันนี้เป็น เป็นช่วงที่ ให้ดูภาพไกลๆนะครับเบอร์นิดนึง กำลังปรับใหม่นะครับ เอาละชัดเลย โอเคครับอันนี้เนินดินนะครับนะเราดูข้างหลังเนินดิน เนินดินเนี่ยสูง ไม่น่าจะต่ำกว่า สิบเมตรแน่ๆเลยไม่น่าจะต่ำกว่าสิบเมตร ครับ ร่องน้ำมันครับก็ยาวเหมือนกัน ไม่รู้ว่ากี่เมตรเหมือนกันเป็นร่องน้ำ ครับ ร่องน้ำเนี่ย ก็จะเป็นตัว เติมน้ำลงสู่สระที่เราขุดไว้นะครับ ถ้าเราขุดสระแล้วก็มีคัน หรือถมหรือถมดินไว้รอบๆสระเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำจากข้างนอกไม่ได้ไหลไปเติมนะครับ ถ้าเราขุดสระแบบนั้นขุดสระแบบ แบบที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ขุดกันก็คือขุดแล้วก็เอาดินไปกองไว้รอบคันสระ มันก็จะสูงครับพอมันสูงแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำจากข้างนอกไหลเข้าไปไม่ได้ ถ้าขุดสระแบบนี้มันก็ จะ รอน้ำจากฝนอย่างเดียว นะครับ ถ้าเราไปรอน้ำจากฝนอย่างเดียวเนี่ย น้ำก็จะน้อยครับดังนั้นวิธีแก้ก็คือว่า เราขุดสระแล้ว เรากำหนดณจุดจุดที่มัน มันพอดี เสร็จแล้ว จุดที่กึ่งกลางพอดีที่ของเราแล้วก็ขุดร่องน้ำนะครับยาวๆนะครับ ไปเพื่อที่จะให้ น้ำเนี่ย ไหลเข้าไปในสู่สระของเรานะครับแล้วถ้าเราจะเลี้ยงปลา ธรรมชาติของปลาเนี่ยเขาก็จะไม่อยู่น้ำลึกครับฤดูฝนเนี่ยเขาจะออกมาจาก บ่อน้ำลึกๆแล้วเขาก็จะ ออกมาจากสระ ก็มาหากินแมลง ตามร่องน้ำตื้นครับตาม นาข้าวครับนั้น พอผ่านฤดูฝนไปน้ำก็จะน้อยลงแห้ง ปลาก็จะไหลไปรวมกัน ที่ สระนะครับนั้นปลาก็จะอยู่ได้ทั้งปีนั้น ถ้าเรา มีน้ำใช้ทั้งปีมีน้ำทั้งปีนะครับไม่แห้งเนี่ย ปลามันก็จะมีโอกาสโตครับปีเดียวเนี้ย ฤดูเดียวฝนเดียวเนี่ยคงไม่โตมากนัก ดังนั้นเราก็ จะต้องมีน้ำทั้งปีนะครับ นั้นชะอมที่เห็นเห็นเนี่ย ลงไปแล้วสองร้อยต้นครับก็จะปลูกต่อเรื่อยๆนะ เอาล่ะตอนนี้ก็ มา ปลูก ชมเพิ่มเติม ครับ แม้ว่าฝนยังไม่มาแล้วก็ไม่รอฝนครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมสถานที่เตรียมอะไร เยอะแยะมากมายนะครับนี่แหละคือ คนเราต้องตัดสินใจจะทำอะไร ต้องทำกันอย่าไป คิดอย่างเดียวนะ อย่าไปรอแต่ฝนอย่างเดียวครับ คือเตรียมอะไรให้มันพร้อมพอฝนมาแล้วก็ มีบ่อน้ำนะครับที่อย่างที่เห็นนี่ครับ รู้สึกว่าจะมีงูตัวหนึ่งตกลงไปครับแล้วขึ้นไม่ได้ เราจะต้องไปช่วยงูขึ้นมา เมื่อคืนเมื่อคืนนี้น่าจะตกเมื่อคืนนี้ครับ คงจะลอยมาหากินนู่นกินนี่ เออมันก็เลยตก เดี๋ยวเราจะหาวิธีช่วยครับ ไม่รู้เป็นงูมีพิษหรือเปล่า เราจะต้องเอาเชือกลงไป อ่านี่ร่องน้ำนะครับ นี่คือร่องน้ำ อ่า ลึกก็ประมาณ เมตรครับประมาณหนึ่งเมตร กว้างก็เมตรกว่าลึกก็ประมาณเมตรนะครับ ก็ ไม่ลึกมากฤดูแล้งมาน้ำตรงนี้ก็คงจะแห้งแต่ฤดูฝนน้ำก็จะขังครับปลาก็จะออกมาหากิน แมลงมาหากิน อะไรต่างๆสัตว์น้ำนะครับนั่นเดี๋ยวต้องมี ร่องน้ำอย่างนี้ด้วยนะครับอย่ามีแต่สระน้ำอย่างเดียวบางคนขุดแต่สระ แล้วก็รอแต่น้ำฝน อ่า ตรงนี้มีไก่ด้วย ไก่ไก่ธรรมชาติ
โอ้ยจะไม่ขึ้นไปสูงทั้งนี้
แล้วตกได้ตกได้
โอ้
เออ
พลาดก้อนหินผ้าพลาด
ถ้าจะขึ้นก็ไปขึ้นตรงที่มันเอียงๆอย่าไปขึ้นตรงชันๆดิ
โอ้ยขึ้นไกลซาหลายไปขึ้นไกลๆ
เออ มันมีงูตกลงไปน่าจะตกเมื่อคืนนี้เดี๋ยวต้องช่วยมันหน่อยไปไหนเนี่ย
ขึ้นมาได้เหรอ
ในงูไปทางไหนละ เด็บเด็บเด็บ เด็บทำไมตาดีมันอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> มันขึ้นมาได้
น้ำจ้าอาจารย์
เออดีๆมา แล้วน้องสาวไปใส่เนาะ
ไผ
มามายกมาเลย
ยังหมูมาบ่
ยัง
คำเลยยังหมูมาอยู่
ใช่อ่ะเด็บเด็บมานี่มาถือกล้องมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช่วยมันต้องเอาเชือกไปผูกกับต้น
นี่ใช้ดีนี่นะงูนะอ๋อนะ
ขนุนไว้ฮะ
อุ้ยมันขึ้นได้
บ่ได้บ่ได้มึงมีทางได้อ่ะถือกล้องดูจะมองนี่ด้วยให้มันตรงอ่ะ
บ่มีแห้ง
ถ่ายมา จับดีๆจับดีๆที่จับมันอยู่ตรงมือนี่เห็นมันที่มาหาจอมเออจับดีๆจับดิ
อ๋อที่จับนี่บ่
โอ้
เอออย่าล่นนะ
ดินไปทับมันเมื่อกี้นั่นแหละ
ล่นบ่ได้เลย ใส่
อันนั้นโยนก็ดินไปถึกมันน่ะเห็นบอกมันติงได้ต่างหาง
ฮะ ใส่
ไอ้เฟสนั่นแหละ
มันไม่ตายหรอบ่
ดึกบ่ได้แม่นเด้อ
แน่ชูสองคนนั่นแหละ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปดึกบักนี้ดึกบักเดียว
น่าเห็น
ใส่ใส่มันอยู่ใส่ละงูอ่ะ
นั่นแต่ว่ามันหัวมันถือก้อนหินทับก้อนขี้ดิน
อ่า
นี่นี่ให้มันสารภาพเลยแหละนี่
ทับ แน่แต่หางมันน่ะติ่งอยู่เห็นปะ
ใส่ คือบ่เห็นวะตาคือดีทีเดียว
หาหนา <laughs> เดี๋ยวถือก้อนหินลงไปสิทับกระตูมันจะบอก
ใส่
นั่นนั่นนั่น อุ้ยบนก้อนดินเด็กๆนะ
คนนี้นิ่งเดียว
เฮ้ยสิสีให้เบิ่ง
คือบ่เห็นวะ
อืมสะสี
ถ่ายไปจะเบิ่งไปน้ำถ่ายไป เนี่ย
อืม
ฮะ
น่ะ พี่
โอ้ เอาปตายก็หินน้อยอยู่
เหยียบเปรียบเลยละดึกนะ
แต่มันก็ตีงบ่ได้เด้
มันจะมันเมื่อยแต่เมื่อคืนนี่แหละ
มันบ่เมื่อยละบักนี้มันดึกก้อนหินใส่
บ่ได้แม้นมันเมื่อยมันไปได้อยู่
แน่นไปนั่นบ่ตัว
ถ้าว่าหัวมันบ่ถึงกระโต
มันขึ้นบ่ได้คนยังขึ้นบ่ได้จะขึ้นไง สงสัยหากินเมื่อคืนนี่มั้งงูน่ะ หันกล้องไปทั่วๆหันไปค่อยๆแล้วก็ดูจอไปด้วยระวังล่วงอยู่นั่นแหละ
ไม่อยู่ก็สนุก
หันไปอืมโอ้ย
ไม่อยู่ก็สนุก
งูอย่างงูแต่แห่บ่
งูเสือควาย
อ๋อ เพิ่นเพิ่นคงจะลอยอย่างรวดเร็วอย่างทำนานเนาะ <laughs> ตกขึ้นไปขึ้นไปเลย
ลงได้ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเอาแต่งูคนก็ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องหาเชือก
ยังเกาะอันนี้นะยาย ลง ลง ลง
เด็บเด็บ เด็บไปทางนู้นเด็บขึ้นตรงนู้นถ่ายมานู่นนู่นนู่นขึ้นตรงนู้นระวังระวังขึ้นนะอย่าขึ้นชันๆดิเดี๋ยวกล้องร่วงกล้องร่วง เออถ่ายมาถ่ายมาดูจอมันอะ เออจับดีๆสองมือเด้อพังเด้อหมุนไปค่อยๆ ไปซ่าๆซ่าๆเออ อย่าหมุนเร็วอย่าหมุนเร็ว ปลูกได้แล้วสองร้อยต้น
เหลืออีกจักร้อย
เหลืออีกสองร้อย
อีกจักมือสองร้อย
ก็เฮ็ดมือน้อยๆนะ รอฝนบ่ได้ดอก แต่น้องไปใส่แม่
ยายไว้โทรเอามาแน่เพิ่นว่า
ก็บอกห้าโมงเย็นทุกมื้อนะ หาเด็บ
ยาอยู่มั้ง
เด็บเดินเดินมาเดินมาทางนี้ระวังหน่อยนะ เออหรือว่าเด็บจะขึ้นขึ้นถ่ายบนที่สูง เด็บขึ้นไหวไหม ไม่ล่วงนะ ขึ้นอย่าตรง ขึ้นได้บ่ จับดีๆได้กล้องอ่ะ เออ ไปแล้วก็ อย่ามาใกล้สระไปทางนู้น ไหวบ่ตัว ขึ้นเนินสูงๆแล้วก็ถ่ายลงมาดีๆเลย เออดีๆได้เฮ้ยตัว พอแล้วมั้งเอาแค่นั้นแหละไม่ต้องไปสูงมากเออถ่ายไปถ่ายไปรอบๆนะนู่นถ่ายไป ถ่ายไปไกลๆนู่นเออเออ เออดูดูจอด้วยจะได้รู้ว่ามันถ่าย ดูสระลงมาสระต่ำๆหน่อย เอออ่าโอเคลงมาแล้วพอละ เดี๋ยวพากล้องล่วงลงไปในสระอีก ลงมาค่อยๆลงมาระวังระวังเออมา เดี๋ยวนี้เราจะปลูกแล้ว ถ่ายเอาต้นชะอมด้วย ไป